ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ประกอบด้วยธรรมะหกประการ ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมะหกประการเป็นไฉนคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยอินทรีย์คือศรัทธาหนึ่ง อินทรีย์คือวิริยะหนึ่ง อินทรีย์คือสติหนึ่ง อินทรีย์คือสมาธิหนึ่ง อินทรีย์คือปัญญาหนึ่ง และกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญายิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ประกอบด้วยธรรมะหกประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ประกอบด้วยธรรมะหกประการ ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ธรรมะหกประการเป็นไฉน ภิกษุ ประกอบด้วยกำลังคือศรัทธาหนึ่ง กำลังคือวิริยะ หนึ่ง กำลังคือสติหนึ่ง กำลังคือสมาธิหนึ่ง กำลังคือปัญญาหนึ่ง และกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ประกอบด้วยธรรมะหกประการนี้แล ย่อมเป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า